อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวสปินนะครับ วันนี้เราอยู่ Fruity Candy นะครับ เป็นเกมใหม่จาก พี จี นั่นเองนะครับ ชื่อไทยก็คือลูกกวาดผลไม้นะทุกคนนะ มาเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดไว้ที่ bet หนึ่งก่อนละกันนะครับสิบหมุนแต่ผมใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ เกมใหม่วันนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ดูสัญลักษณ์เลยนะครับผมสัญลักษณ์ก็ผมดูมาแล้วคร่าวๆนะครับ จะมีประมาณแปดสัญลักษณ์นะครับ เข้าฟรีเกมสามตัว scatter นะทุกคนนะ แล้วก็คูณสูงสุดคูณห้านะครับ แต่ถ้าฟรีเกมเนี่ยเหมือนมันจะไล่คูณไปเรื่อยๆนะ คูณแบบคูณสองคูณสี่แล้วมันมีแบบถ้าเราได้ free spin เพิ่มมันก็จะแบบ up ไปเป็นแบบเอ่ออะไรวะ คูณสามคูณหกอะไรเงี้ยไล่ไปนะคล้ายๆแบบ อ่า Wild Bounty นะครับ แต่ว่า Wild Bounty มันไม่ได้แบบไล่ มันไม่ได้เพิ่มคูณใช่ป่ะเออหมุนใหม่ก็คืออยู่เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ก็คือถ้าเราแตกไปเนี่ยคูณมันก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค แล้วก็เนี่ยครับผมหน้าเกมมันก็จะขยายนะ แบบคูณสองคูณสามก็เยอะขึ้นคูณเนี่ยครับผมคูณห้าก็เยอะขึ้น โอ้โห มาระบาดดอกแรกยี่สิบอืมวันนี้แตกไม่ต้องแบบในเกมก็ได้ครับผมแตกนอกก็มีโอกาสแตกนะครับผมโอเคอ่ะดอกแรกยี่สิบสามบาทไม่เป็นไร <coughs> อันนี้คือผมเช็คหน้าเฉยไง bet หนึ่งอ่ะมาเดี๋ยวเราเอาเป็น bet ร้อยนะครับ ไปห้าสิบหมุนไปเลยครับผมเทอร์โบป่ะเปิดเทอร์โบด้วยโอเคเพื่อความรวดเร็วทันใจฟรีเกมผมมันหนึ่งว่ะทุกคนผมชอบแบบการกลิ้งมากเลย เพิ่มความลุ้นให้เราอีกนะเฮ้ยหัวใจโอ้โหกิ้งมาไม่โดนแน่เลยวะกิ้งมาไม่ได้ว่าแล้วแม่งกิ้งไม่ถึงแถวสามติด <laughs> มีตัว Y ด้วยนะครับ ตัว Y ก็จะเป็นตัว W เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้แหละเฮ้ยเป็นร้อยไม่ลงว่ะทุกคนเป็นร้อยเอาหน่อยเป็นร้อยเอาหน่อยไม่ค่อยสวยเลยเว้ยดาวโอ้โหดาวไม่มาตัวที่มันตัวที่แบบเราขาดมันไม่ค่อยลงนะครับผมจะลงตัวที่เราไม่ขาดถ้าแบบนี้เห็นปะเรียบร้อยบิสกี้ อย่างนี้คือยังไงไม่ไหลด้วยไม่ไหลไม่ลงด้วย โอ้หัวใจครับผมอย่างนี้ต้องมีไหลปะโอ้โหไหลไม่ถึงวะติดสตรอเบอรี่ มาเขาให้หัวหมีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ถึงแถวแรกแม่งเอ้ย ติดขัดตลอด ไม่ work เลยวะทุกคน เป็ดร้อยเรา อือหือองุ่นไปแล้วครับผม หัวใจ หัวใจไม่ลงอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับมาพันสองดอกนี้ถือว่าโอเค เพราะก็ยังดีนะยังอยู่แบบอยู่ประมาณทุนเดิมนะครับยังไม่ไปไหน ปั๊บเอ้ยหัวใจต้องไหลแล้วล่ะ ไหลลงมาโอ้โหแม่งไหลเกิน <laughs> ที่อย่างนี้ไม่มีตัวกั้นนะ ไหลเกินลงมาแถวแรกเลยให้ตายเหอะ ที่เทอร์โบแบบมันดูช้าๆนะทุกคนนะ แต่ผมเหลืออีกสิบหมุนสิบ auto หมุน โอ้อ้าวเข้าฟรีเกมว่ะทุกคน สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวดูดิคูณสามมาอีกไหม มาว่ะยังได้อยู่ครับผมมาคูณห้าไปดิ คูณห้ามาดิ อุ้ยคูณห้าติดครับคูณห้าติดโอ้ free spin มาสามตัวนะครับผมตอนนี้เอ้ยสี่ตัวแล้วนี่ว่ะ โอ้ยเป็นยังไงเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกสักดอกโอ้โห free game ห้าตัวคุณทุกคน free game ห้าตัวครับผมมาสิบสี่หมุนนะครับ ถ้าเราได้ free spin หนึ่งตัวมันจะเพิ่มการหมุนฟรีสองครั้งนะครับผมเป็นไง สุดนะครับผมเห็นว่าเราเปิดที่คูณสองคูณสี่คูณหกคูณสิบนะทุกคนเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ up เนี่ย up ข้างบนมัน up ได้อีกนะครับ แต่ยังดูก่อน ดูก่อนว่า มันจะติดไหมเฮ้ยไม่เกลือนะ อย่าเกลือนะ free spin ห้าตัว โอเคหมีมาแล้วดอกแรก มา คูณสี่ไม่ติดว่ะทุกคน มันต้องไล่ไปถึงคูณไปไล่ไปถึงสุดหรือเปล่าว่ามันถึงจะเพิ่มคูณให้นี่ไงเราได้แล้วอ๋อนี่ไงเราต้องได้ free game จริงด้วยครับผมอย่างที่ผมเข้าใจถูกละได้ free game แล้วคูณมันจะ up นะ ปึ๊บโอ้ได้อีกว่ะได้ว่าได้อีกว่ะได้อีกว่ะ ยังไง โอเค up ไปแล้วครับผมอ่ะ อยู่ที่เปิดที่คูณสี่ อ๋อ อางุ่นโอเคสวยครับมา คูณแปดมาแล้วโอ้โหแล้วไหลสวยครับผมกลิ้งสวย คูณแปดมาแล้วครับผมกลิ้งสวย คูณสิบสองยังไง ดอกนี้สวยครับคูณสิบสองอือหือมาแล้วพันหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โหแต่ว่าสองทำไมไม่ลงหืม ไม่ถึงยี่สิบเลยนะครับผมโอเคมาแล้วแค่นี้ก็ ไปก่อนเลยเจ็ดพันนะทุกคนนะ skip ให้เลยไหม อ่ะเดี๋ยว skip ให้เลยโอ้ไม่ถึงเจ็ดนะครับหกสองนะครับผมมันลางๆนะมองไม่ค่อยเห็น โอเคหกสองนะครับผมแล้วเหลืออีกสิบ อีกสิบหมุนนะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะทุกคนนะ ปึ๊บ อืมนี่ไงอ่ะเป็นคูณห้าแล้วครับผม ลงอีกไหม ลงอีกไหม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคคูณห้าได้ใช้สักที หัวใจโอ้โหวิ่งเลย โอ้โหหัวใจวิ่งเลยครับแหมนึกว่าจะลงมาแถวสามพอดี อ่ายังไม่จบครับผมยังไม่จบมา เปิดมาคูณสิบองุ่นดูองุ่นกลิ้ง ดูองุ่นกลิ้ง องุ่นกลิ้งเลยอีกแล้วครับผม ดูดิดูดิจะถึงคูณหกไหม ตัวฟรีเกม ฟรีเกมหายไปแล้วครับผม ฟรีเกมหายไปแล้วว่าทุกคน โอ้เหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคแล้วครั้งสุดท้ายครับผม ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับแหมให้แค่นี้จริงด้วยนะครับ ไปครับผมยี่สิบหมุนเลยนะ ยี่สิบหมุนเราได้มาหกพัน โอเคปะปล่อยมันให้จบไปเลยนะทุกคนนะ อีกเก้าหมุนนี่ครับเผื่อมันจะมีแบบข้างนอกไง เป็นเบิ้ลคูณห้า น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมว่า อีกสี่อุ้ยโอ้โหได้ลุ้นวะ อ่ะลุ้นหน่อยก็ได้วะ ลุ้นหน่อยก็ได้วะเผื่อเบิ้ล ปึ๊บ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 โอเคไม่มาครับผม เรียบร้อยไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละเพราะว่า น่าจะให้มาประมาณนี้แหละ สำหรับฟรีเกมหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับผมมาก็ต้องลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะมาลองกันได้นะสำหรับเกมนี้เกมใหม่นะครับผมจาก พี จี นะครับสวัสดีครับ